Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ผมก็เลยถามก๊อกนะวันนี้ว่าทำไม BTC ช่วงนี้แบบลงแบบหนักๆจังเลยนะสาเหตุนะเดี๋ยวเขาก็สรุปให้นะครับว่าช่วงนี้สาเหตุที่มันสรุปได้อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรบางคนเขาบอกว่าเข้าสู่ในภาวะ bear market นะแต่ที่จริงแล้วไม่น่าใช่ครับน่าจะเยอะกว่านั้นนะสาเหตุที่ลงนะครับหนึ่งนะครับความเสี่ยงจากสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหรือว่า risk off นะsentiment นะครับและการเทขายหุ้นเทคโนโลยีนะมันไม่ได้อยู่ที่คริปโตอย่างเดียวละครับตอนนี้มันอยู่ที่ tech ด้วยดิมันอยู่ที่บริษัทอื่นด้วยนะมันมีผลหมดเลยนะครับทั้งตลาดหุ้นและคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเหมือนกองอยู่ที่เดียวกันหมดละนักลงทุนนะครับกำลังหลีกเลี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้น AI นะเช่น Nvidia นะPalantir นะนั่นแหละPalantir อ่านชื่อถูกอ่านชื่อผิดช่างมันเนาะและคริปโตนะครับเนื่องจากกลัวฟองสบู่ AI แตก และตลาดพึ่งพาบริษัท tech ยักษ์ใหญ่เกินไปนะส่งผลให้ NASDAQ ร่วงกว่า 1% และ Bitcoin ก็ตามไปด้วยนะครับ และ Bitcoin เนี่ยถือเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรสูงนะครับจึงได้รับผลกระทบอย่างหนักจาก sentiment นี้ และ2นะครับความไม่แน่นอนของนโยบายของเฟดนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยที่ช้าลง คาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้อาจจะไม่ลดด้วยซ้ำนะครับโดยตลาดคาดหวังว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาแต่โอกาสลดจาก 79% 97% เหลือ 52% เนื่องจากข้อมูลเงินเฟ้อสูงและเศรษฐกิจเนี่ยแข็งแกร่งเกินคาดจริงเหรอ <laughs> ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่าง BTC นะครับเสียเปรียบนะปกติ BTC ขึ้นเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับ เมื่อดอกเบี้ยต่ำนะถ้าดอกเบี้ยสูงนี่ก็คือ แทบไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่าเงินไม่ค่อยโยกเข้ามาหานะครับแน่นอนนะนอกจากนี้นะครับความกังวลนะครับเรื่องของ hyperinflation นะครับ จากนโยบายของทรัมป์เช่น traffic นะครับ อะไรเนี่ย tariff เหรอนั่นแหละ ทำให้เฟดเนี่ยอาจจะต้อง หนุนดอลลาร์นะส่งผลกระทบต่อ BTC เพิ่มนะ นั่นแหละก็เป็นสต็อกที่2นะก็คืออันแรกก็คือ ใช่แหละนะคนหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ ออกมาถือธนบัตรนะครับเพราะอะไร ฟองสบู่ AI เก็บจะแตกแล้ว2นะยังไม่พอนะ ทำไมเขาถึงเอาเงินออกนะเพราะ นโยบายนะเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับส่วนหนึ่งนะ3นะครับการไหลออกของเงินนะครับมันเป็นผลพวงหมดเลยนะ มันเป็นผลพวงมันเป็นลูกโซ่กันหมดเลยนะครับการไหลออกของเงินนะครับจากกองทุน ETF นะ และสถาบันนะครับ outflow มันเยอะครับSpot Bitcoin ETF นะครับมีการไหลออกมากกว่า 1.3 พันล้านนะครับ ตั้งแต่ต้นปีละตั้งแต่ต้นเดือนละ ต้นเดือนปลายเดือนแล้วเนาะก็ไหลออกค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ในส่วนของพรีเมียมนะของ XR ของ ETF นะครับ ในสหรัฐนะครับ กลับเป็นลบนะ แสดงถึงการขาด การขายนะของสถาบันอเมริกานะครับ ไม่ใช่การ panic นะ ปกติแล้วก่อนหน้านี้ ราคาที่มันลบที่มันแสดงถึงการลดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรติดแดงติดลบตัวแดงเนี่ย ปกติแล้วมันจะเกิดจากการ panic ที่ขายนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นการเทขายล้วนๆนะครับ สี่นะครับ การเทขายของผู้ถือระยะยาวนะ อย่างเช่นวาฬนะครับ profit นะครับ profit taking นะครับtaking นะครับ แล้วก็ panic selling นะครับ แน่นอนแหละ profit taking เนี่ย มันก็คือวาฬเทขาย และไอ้ panic sell นี่ก็คือไอ้คนที่เทขายตามวาฬนะครับ นั่นแหละก็ โดนกันหนักๆครับ โดยผู้ถือระยะยาวเนี่ย หรือว่า long term เนี่ย เทขาย BTC มากกว่า 43,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นมูลค่านะ 414,000 BTC นะครับ รวมถึงนักลงทุนเก่าๆเก่าๆนะ เก่าแก่นะ ที่ขายไปถึง 200 ล้านนะครับ ในสัปดาห์เดียว อ่ะ ยักษ์ใหญ่เขาเรียกว่าวาฬนะที่ถือมันนานๆเทขายแล้ว และยังไม่พอนะครับไอคนที่ panic sell เนี่ยเทตามนะครับ และการลงทุนนะและ การทะลุระดับแสนเนี่ยลงมาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร Fico zero logical อะไร support เนี่ยก่อให้เกิดนะความ panic sell มากกว่า 148,000 BTC นะครับทำให้ขาดทุนส่งผลต่อ liquidity เนาะเอา liquidation นะพุ่งทะลุนะครับ แรงมาก ๆ และราคาร่วงอย่างต่อเนื่อง ก็คิดง่ายๆก็คือวาฬมันเทขายไป 400,000 กว่า BTC นะครับ คนที่panic เนี่ย ก็บอกโอ้จบแล้วนะบิตคอยจบแล้วร่วงแล้วเนี่ยเออเขาก็เทขายตามเนี่ย คนที่เขาไม่ได้มองระยะยาว <laughs> เขาก็เทขาย ระหว่าง อ่ะ ยักษ์ใหญ่วาฬเทขาย 400,000เนี่ย เขาได้เงินสดมาแล้วนะ พอคนที่panic sell เนี่ยเทขายตามเนี่ย ราคามันจะร่วงดิ่งลงไปอีกใช่ไหม เนี่ยครับ พอถึงเวลานั้นเดี๋ยววาฬก็กลับมาซื้อครับเนี่ยไอ้400,000เนี่ยกลับคืนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับ สภาพคล่องต่ำนะ low liquidity นะครับ และปัญหาความปลอดภัยนะ market depth เนี่ยของ BTC เนี่ยลดลงนะ market cap นั่นแหละเออแต่ที่จริงไม่รู้ว่า market depth อะไรนี่คืออะไรนะ ลดลงนะครับ 766 ล้านเหรียญนะ เหลือ 500,000 500 35 ล้านนะครับทำให้ราคาแกว่งนะครับอย่างรุนแรง นะในการซื้อขายครั้งใหญ่และสาเหตุนะครับ เหตุการณ์แฮกใน DeFi นะโปรโตคอลนะทำให้สูญเสียหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สร้างความหวาดกลัวและความไม่ปลอดภัยใน crypto economy system นะครับ ecosystem เนี่ย แล้วก็ปัจจัยอื่นในส่วนของ government shutdown แล้วก็ของ macro นะ macro ไซอะไร uncertainty อ่ะนั่นแหละการ shutdown government นะครับ liquidity cut นะครับ crunch นะ และความไม่แน่นอน มันเพิ่มสูงขึ้นในรัฐบาลนั่นแหละ พอสรุปรวมๆแล้วนะรวมๆแล้วนะครับ ให้สรุปสั้นๆก็คือมี 5 ข้อนั่นก็คือตลาดหุ้นเนี่ย tech เทขายหนักนะRisk off หมดนะครับบิตคอยตามน้ำครับร่วงครับ เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยช้านะโอกาส cut rate เหลือ 52 ก็คือคิดง่ายก็คือ อาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ นักลงทุนนะครับหวาดกลัวหวาดกลัวจริงๆนะ แล้วก็ ETF ไหลออกครับ เม็ดเงิน 1.3 billion ด้วยนะ พรีเมียมติดลบนะแน่นอนคนที่ถือครองแบบกะถือครองยาวๆเนี่ยติดลบก็เลยเกิดความ panic นะ วาฬบวกผู้ถือเก่าเทขายนะ panic sell หลังทะลุ 100,000 100,000นะครับ แล้วก็สภาพคล่องต่ำครับแฮก DeFi ครับ และความกลัวสุดขีดครับFear Index 10 ครับ <laughs> เนี่ยสรุปครับ ไม่ใช่แค่ปัญหาคริปโตนะครับไม่ใช่แค่คริปโตนะที่เกิดปัญหานะครับ แต่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะทั้งระบบนะครับ ถูกเทพร้อมกันนะ ตอนนี้อยู่ในโหมดของ Extreme Fear ใกล้ Capitulation แล้วนะครับ ก็คือ ขาลงนั่นเองนะครับ แต่ก็รอดูแล้วกันนะ <laughs> ว่ามันจะลงไปได้ไกลแค่ไหนนะ หลายคนก็บอกช่วงนี้แหละโอกาสทองนะครับ บางคนก็บอกช่วงนี้แหละน่ากลัวสุดๆนะครับ ถ้ามองไปในทิศทางที่ว่า มันคือโอกาสมันก็คือโอกาสครับ ถ้ามองไปในมุมที่ว่ามันคือวิกฤตก็คือวิกฤตจริงๆนะครับ มันก็ไม่เถียงนะเถียงไม่ออกนะ วิกฤตจริงๆนะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเนาะแต่ท่ามกลางวิกฤตนะครับ แต่สิ่งที่ น่าเอ๊ะก็คือว่าเฮ้ยท่ามกลางวิกฤตขนาดนี้ แต่ทำไม มีการพูดคุยมีการ เจรจาหรือว่าวางแผนอะไรเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีของรัฐบาลเกิดขึ้น อย่างชัดเจนอย่างโจ่งแจ้ง แล้วก็มีการโพสต์ออกมานะครับ โดยสสนะของวาเรนเดวิสันนะครับ ได้เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าไปคุยนะ คุยการประกาศสำคัญนะ เกี่ยวกับการสำรองนะครับบิตคอยนะเชิงกลยุทธ์นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ อยู่ดีพี่แกไปดีล กับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ว่าเฮ้ยช่วงนี้น่าเก็บบิตคอยมาเป็น reserve ว่ะ นั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย บางทีมันอาจจะเป็นยักษ์ใหญ่พวกนี้หรือเปล่าที่กดราคาลงหรือว่าทำให้ตลาดเนี่ยมัน crash ตลาดเนี่ยมันย่อลงมาเพื่อตัวเองจะได้เก็บของได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ แล้วต่อมาครับ ตอกย้ำซ้ำเติมนะครับ ให้กับราคามันร่วงลงมาอีกนะครับ อัปเดตนะครับ คณะกรรมการด้านคริปโตเคอเรนซีของ SEC เนี่ยจะจัดโต๊ะกลมเรื่องความเป็น security ความเป็น privacy เนาะ หรือว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วการเฝ้าระวังการติดตามการเงินนะครับ ในวันที่ 15 นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะเนี่ย privacy and financial surveillance อะไร surveillance นั่นแหละ ที่มันแปลว่าการเฝ้าติดตามอ่ะ ติดตามการใช้เงินต่างๆนี่แหละ ซึ่งเป็นไปตามกรณีของ Mixer นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ และก็เพิ่มขึ้นของโทเค็นที่เน้นเรื่องความเป็น security นะ ความเป็นส่วนตัวนั่นแหละ นี่คืออีกส่วนหนึ่ง SEC กำลังเล็งเรื่องนี้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกเป็นหัวหรือก้อยนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ มีคนมาแซวนะครับ มีคนมาแซว SEC นะ เป็นไงล่ะ SEC คนใหม่นะ อัปเดตจาก Cointelegraph นะเขาบอกว่าการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายของ SEC นะครับ ลดลงประมาณ 30% ในปีงบประมาณ 2568 นะครับ ภายใต้การนำของคุณพอล แอตกินนะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีงบประมาณของ คุณแกรี่ เกนสเลอร์ในปี 2567 เนี่ย เขาบอกว่า ฉันได้เงินเยอะกว่าแกอีกนะ <laughs> เป็นไงล่ะ ออกแนวแบบว่า เป็นไงล่ะ คุณบริหารนะ คุณได้งบเท่านี้ ผมบริหารนะได้งบเยอะกว่าคุณอีกเนี่ย แต่ก็ยังว่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> งานใครคุณภาพกว่ากันนะ ไม่รู้นะ แต่อันนี้ออกแนวมาแซะนะ โอ้โห ไม่เห็นหน้าแกนานแล้วคุณแกรี่ เกสเลอร์เนี่ย <laughs> นะ สุดท้ายแกก็ได้ข่าวว่าแกไปเก็บของเพิ่มนะ สุดท้ายแกก็ไปเก็บของเพิ่มนะครับ บางทีก่อนเข้าถึงข่าวดีอ่ะ เราก็มาดูข่าวร้ายไว้ก่อนนะ ดูความ panic ไว้ก่อนนะครับ ทางด้านของ Crypto Basic นะครับ ก็มี Block Blue นะ หรือว่านักวิเคราะห์นะครับ Analysis นะครับของ Block นะ Blue นะครับ Block Blue เนี่ย กล่าวว่า ETF นะครับของ Franklin Templeton XRP เนี่ยจะช่วยให้ XRP นะครับไม่ร่วงลงไปมากกว่านี้ <laughs> ไม่ร่วงลงไปถึง 0.66 นะครับ แต่เอ๊ะ มันก็มีการคาดการณ์นะครับว่า โอกาสที่มันจะ retest ลงมาต่ำสุดเนี่ยเป็นไปได้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ จะลงมา retest ที่เท่าไหร่ 0.6 ครับ 0.6 ดอลลาร์นี่คิดเป็นเงินเท่าไหร่ 15 กว่าบาทนะ 15-16 บาทนะครับ มันตอนนี้มัน 32 ใช่ไหม 32.4 นะครับ ถ้า 0.6 ก็ตีว่าประมาณสัก 20 บาทนะ โอ้ถ้ามันลง 20 บาทนะคนไทยซื้อกันยับนะ <laughs> โดยเฉพาะช่องเราเนี่ย น่าจะมีคนเก็บของกันให้ยับนะ ไม่รู้มันจะลงมาจริงหรือเปล่า แต่ก็เปอร์เซ็นต์การลงมา retest ก็ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับตอนปี 2020 นะครับ ตอนที่ XRP เนี่ย ปี 2021 เนี่ย XRP ดีดขึ้นไปทำ high เนาะที่ประมาณ 1.7 ป่ะ1.7 1.8 หรือว่าตีว่าประมาณ 1.2 นั่นแหละเนาะใกล้เคียง 1.2 เนาะ2 ดอลลาร์นะครับ2 ดอลลาร์นะขออภัย และสุดท้ายลงมา retest ที่ 0.2 กว่านะ 0.2 กว่านะ ทั้งที่มันขึ้นมาเป็นดอลลาร์กว่าแล้วนะ ลงมา retest อีกนะครับ โดยรอบนี้ที่เขาคาดการณ์ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในช่วงปีของ 2021 มาปี 2022 หรือเปล่า มันจะดีดลงมาขนาดนี้เลยเหรอ ลงมา 68 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ แสดงว่าอะไร ไอ้ข่าวเนี้ยที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆนี้ไม่ใช่ให้เพื่อนๆกลัวนะครับ แต่ ให้เพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไร ลงทุนอย่างมีสติ หรือว่าลงทุนอย่างโลภก็ไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อในช่วงเนี้ย หมดหน้าตักเนี่ย ถ้ามันร่วงลงมาลึกขนาดเนี้ย เพื่อนๆก็จะไม่มีไม้เก็บนะ <laughs> ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิดไปในหลายๆมุมนะ คิดในหลายๆมุมแล้วกันเนาะว่าตอนเนี้ยราคามันอยู่เท่านี้ แล้วมันลงไปเท่านี้ 1.8 1.9 เนี่ยเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเก็บได้เนี่ย ถ้ามันลง ปึ้งดิดเด้งลงมา โอ้โห เหลือ 0.6 เนี่ย กลายเป็นว่าเราชาวดอยเลยนะครับ เรานี่ชาวดอยกันเลยนะ <laughs> ต่อให้คุณอยู่ทะเลไงก็ตามนะ คุณก็จะเป็นชาวดอยนะครับ แล้วเราก็ต้อง DCA ถัวขึ้นไปอีกนะ นั่นแหละ กว่ามันจะลงมาได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าหลายคนต้องบอกลงมาเหอะนะ ลงมาเหอะนะ อย่าเก็บของนะครับ ยังไงก็ขนาดลงมาที่ 59 เนาะ ตอนนี้ก็ดีดเด้งกลับไปละ <laughs> นะ รอดูแล้วกันนะ ว่ามันจะลงมาตามที่เขาคาดการณ์หรือเปล่า แต่เปอร์เซ็นต์มันมี แต่เปอร์เซ็นต์มันมี ไม่ใช่ว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่มีที่มันจะลงมา retest ตรงเนี้ย แต่ถ้ามันดีดกลับไปแล้วก็คือจบแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ นะครับ ต่อมาครับ อ่ะ ต่อให้ เราเพิ่มความกลัวไปก่อนละนะ ตอนนี้เรามาเพิ่มความกาวนะครับ ตอนนี้ข่าวด่วนนะครับ ในส่วนของ 21 Share เนาะ ได้ยื่นใน Spot ETF 8A ไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้ก็รอแค่เซ็นอย่างเดียว นะ รอประกาศขายอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรนะฮะ อันเนี้ยก็ถือว่าการอัปเดตตรงนี้ไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวาอะไรแล้วนะครับ กับอีกอันหนึ่งครับ ตอนนี้ทางด้าน Grayscale ได้ออกมา coming soon แล้วนะครับ โปรโมทใน Official หลักของเขาแล้วว่า ตัว GXRP กำลังมานะครับ Grayscale XRP Trust นะครับ ก็เตรียมตัวเปิดตัวนะ coming soon นะครับ รอเลยนะ น่าจะเร็วๆนี้แหละ นะครับใกล้จะเปิดตัวขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง Grayscale เนี่ยก็ไม่ใช่รายย่อยนะ รายใหญ่อยู่พอสมควรนะ และอาจจะทำให้เม็ดเงินเข้ามาปริมาณมหาศาล และยิ่งราคามันถูกๆอย่างเงี้ย คนก็น่าจะชื่นชอบมันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วต่อมาทางด้านของคุณ Ripple Bull Week นะ Week อะไรเนี่ย Weekly <laughs> นะก็ได้ออกมาอัปเดตนะมาเติมกาวให้กับเพื่อนๆอีกข่าวด่วนนะครับ BlackRock และ JP Morgan นะครับกำลังสะสมสินทรัพย์นะครับที่เป็นประเภท ISO 2022 นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างมี XRP มี XLM HBAR นะครับ XDC QNT นะครับ แล้วก็ Algo นะ โดย 82% ของปริมาณของ SWIFT นะครับ จะเป็นของ ISO ภายในปี 2026 นี้ ถ้าพูดอย่างนั้นงงครับ พูดอย่างนั้นงง เขาบอกว่า ต้องมาดูในภาษาอังกฤษตรงนี้นะ ที่เขาไฮไลท์เนี่ย เขาบอกว่า ISO เนี่ย Asset ที่อยู่ใน ISO 22,000 เนี่ย จะมี XRP XLM HBAR ตามนี้เนาะ ตามลำดับเนี่ย และ Algo เนี่ย เขาบอกว่าหลังจากนี้ หลังจากที่เปิดใช้ในตัวของ ISO เนี่ยนะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่า transaction ที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน SWIFT นะครับ 82% นะครับ ของทั้งหมดนะ จะอยู่บนพื้นฐานเหรียญเหล่านี้หมดเลย จะคิดง่ายๆก็คือ ธนาคารเดิมเนี่ย จะยกเลิกการใช้รูปแบบเดิมเนื่องจาก 1 ล่าช้า 2 ค่าธรรมเนียมสูง เนี่ยมันก็เลยจะทำให้การ กลับตัวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะมาใช้โทเค็นหรือว่าบล็อกเชนเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านู้นน่ะ XRP หรือว่าคุณแบรด แกลิงเฮาส์เนี่ย แกได้กล่าวไว้นะว่าแกไม่ต้องขอปริมาณที่เยอะสักเท่าไหร่หรอก แกขอแค่ประมาณ 14% ใช่ไหมของ SWIFT เนี่ยเขาก็จะทำให้ XRP พุ่งไปถึง 10,000 ดอลลาร์ได้ และตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่ของทางด้านของ คุณแบรด แกลิงเฮาส์นะครับ ที่มาพูดถึงนะ อันนี้มันเป็น JP Morgan นะครับ และก็ทางด้านของ อะไรนะ BlackRock นะสองเจ้านะครับ JP Morgan นะครับ แล้วก็ BlackRock ตรงนี้นะ เขาได้พูดถึงนะ ทางด้านของ Demand of Blockchain เนี่ย yield เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่า ปริมาณมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สัดส่วนเนี่ย SWIFT เดิมมันจะเหลือเพียงแค่ 18% เท่านั้น หรืออาจจะไม่มีส่วน เหลือให้กับทางด้านของ Linea เลย ถ้ามองในมุมนี้นะ อาจจะไม่เหลือให้กับ Linea เลย <laughs> ซึ่งเมื่อกี้เราก็ดูเหรียญ Linea ใช่ไหม ซึ่งระบบ SWIFT เนี่ยเขาสร้างเองนะครับ แต่ Linea ยังไม่ได้อยู่ใน ISO ไม่ผ่าน ISO 22,000 2022 นะ แต่เหรียญเราเนี้ยผ่านเรียบร้อยแล้วตัวที่มันเป็นตัวปัจจัยหลักที่เขาจะใช้กันเนี่ย นะที่เขาจะใช้ในการ transfer นะครับ ก็คือ XRP ครับ XRP เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นfinancial อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะผลักดันไปได้ไกล ถ้า XRP นะครับ สัดส่วนนะผมตีเลยนะไอ้ 82% ที่เขาพูดถึงเนี่ย อาจจะมี 50% นั่นแหละ เยอะเลยนะครับ โดยที่ในนี้เขาบอกว่าตัว gain นะครับ gaining นะ gaining traction นะครับ with Central Bank เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ Central Bank เลยนะ หรือว่าแบงก์หลักเนี่ยที่จะใช้เนี่ย หลักๆแล้วที่เขาจะใช้นะครับ ก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับธนาคารในการ transfer แน่นอนครับ เหรียญที่ถูก ดึงเข้ามาใช้ก็น่าจะเป็น XRP นะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นพวก AI ครับ AI หรือว่าการ transfer นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใช้ chain ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้า นะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่มีความเป็นไปได้สูงในส่วนการกาวในส่วนนี้ก็คือ XRP น่าจะมากกว่า 50% ด้วยซ้ำในการนำไปใช้งานนะครับ ก็เราดูแล้วกันว่าจะทำให้ asset เหล่านี้5-6 ตัวเนี่ยพวกลงทุนมูลได้มากแค่ไหน อันนี้คือเรื่องของอนาคต แต่เรื่องปัจจุบันคือแต่ละตัวที่อยู่ในเนี้ยติดลบมากกว่า 10% แสดงว่าอะไร เราเห็นของถูกอยู่ในนี้นะไปพิจารณากันเอาเองนะครับนะ ต่อมาครับ มาทางด้านของ Coin Market Cap ครับ ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารล่าสุดในวันนี้นะ โดยเขาบอกว่าล่าสุดนะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมนะครับของ Ripple นะครับ ได้สำรวจแนวคิดการ stake XRP บน XRP Ledger นะครับ ต่อสาธารณะโดยโพสต์บล็อกล่าสุดโดยระบุค่าธรรมเนียมบางส่วนสามารถส่ง ไปให้กับ กลุ่ม Reward นะครับReward Pool นั่นแหละ ไม่ใช่กลุ่มนะ มันก็คือ Reward Pool นั่นแหละ ถ้าแปลเป็นไทยก็งงๆหน่อย เพื่อกระจาย เพื่อการแจกจ่ายรายได้นะ เอาละสิ มองเป็นอีกแง่หนึ่งคือเราสามารถ stake XRP แล้วได้เงินนะ 2 XRP หรือว่า Ripple ต้องการเหรียญกลับมาสู่บริษัท การที่บริษัทหรือว่าธนาคารเนี่ยอยากได้เงิน เยอะๆ ต้องทำอะไร ต้องทำโปรโมชั่นให้คนมาฝากเงินใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับ XRP เนี่ยก็ต้องทำโปรโมชั่นให้คนเอาเหรียญ XRP เนี่ย มา staking ไว้มาฝากไว้ที่เราเยอะๆ เพื่อเราจะได้เอาเหรียญตรงเนี้ยมาหมุนให้กับคนที่เขาต้องการใช้ และก็ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะได้ reward เพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ยแหละ เราดูแล้วกันนะ เราดูแล้วกันนะ ว่ามันจะเติบโตได้ไกลแค่ไหนนะ อ่ะ โดยทางด้านของคุณ แจ็คนะ คุณแจ็ค คราวเวอร์นะ คุณแจ็คคราวเวอร์เนี่ยแกก็ได้กล่าวไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้แกมาเติมกาวไว้อีกนะ ที่จริงแล้วแกกาวเป็นล้านดอลลาร์เลยนะครับ ตอนหนึ่ง XRP นะ เกินไปนะครับ เกินไป <laughs> มันจะเกินไปนะครับ โอ้ถ้า1ล้านดอลลาร์ XRP นะครับ เพื่อนๆถือแค่1เหรียญก็พอแล้วครับ ถือให้ยาวที่สุดในโลกอะ <laughs> ถ้ามาถึง1ล้านนะ นะ คุณแจ็คคาร์เวอร์นะครับทำนายว่า XRP จะไปแตะที่ 10,000 ดอลลาร์ภายในปี 2026 นี้ หรือว่าถึง 2027 นี้นะครับ เมื่ออนุพันธ์ถูกแปลเป็นโทเค็นนะครับ นะครับเขาเรียกว่าอะไร derivative นะครับ โทเค็น tokenization นะครับ ก็คือการนำเหรียญพวกนี้นำไปใช้นะครับนำไปใช้ที่ชัดเจนมากๆนะครับ เมื่อคุณได้ยินเกี่ยวกับ Codian นะมันอ่านว่า Codian อะไรเนี่ย และสาธารณะเดี๋ยวดูภาษาอังกฤษดีกว่า Codian and Public นะครับis public นะ และพวกเขาเริ่มทำธุรกรรมผ่าน XRP ฉันคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาปี 2026 ถึงปี 2027 ก็คือปีหน้านั่นเอง การที่เขาพูดถึงนี้การทำธุรกรรมผ่าน XRP นี่ก็คือการนำ XRP มาใช้งานนั่นแหละเนาะนำ XRP มาใช้งานนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นการ transfer นะใช้งานแทนระบบ SWIFT นะIMF นำ XRP มาใช้นะในส่วนของเทคโนโลยีรวมถึง government ต่างๆนะครับ รวมถึงธนาคารที่เขาดีลกันไว้ในการนำ XRP มาให้บริการกับลูกค้า อย่างเช่นว่าผมอยากโอนเงินให้กับคนนู้นคนนี้นะครับ เขาอาจจะใช้บริการ XRP เพื่อความว่องไวนั่นเอง และใช้บล็อกเชนในการมาจับเพื่อความถูกต้องนะครับ ซึ่งมุมมองของฉันนะสำหรับ XRP และมูลค่า 1 ดอลลาร์นะครับ โดยคุณจิมคลาเวอร์นะครับ แต่ที่จริงแกกล่าวไว้ 1 ล้าน <laughs> เขาก็ไม่กล้าใส่นะ เขาไม่กล้าใส่เยอะนะ โอ้ นะรอดูแล้วกันว่าไปถึงหรือเปล่านะเพื่อนๆคิดเห็นไงก็ลองพิมพ์มาดูว่ามันจะถึงจริงหรือเปล่าเนี่ย1 ล้านนะ โดยเหตุผลที่น่าจะถึงนะครับ โดยทางด้านของคุณสเตปอีคริปโตแกก็ไปสังเกตนะ สังเกตมาว่าแนวโน้มนะครับ แนวโน้มมันเกิดขึ้นนะครับ โดย XRP นะครับกำลังมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แบบเดียวกับ RSI นะครับรายวัน ซึ่งถือว่าเป็นจุดต่ำสุดของขาลงแล้วในปี 2022 นะ เมื่อเทียบกันนะครับอันนี้มาซูมนะครับเทียบกันนะครับในปีของ 2022 เนี่ยช่วงที่มันลงแล้วลงอีกเนี่ยแล้วลงต่อเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรมันเกิด divergence เกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ยสองครั้งนะครับ และหลังจากนี้ปุ๊บมันก็กลายเป็น up trend นะหรือว่าราคา sideway up นะครับ sideway up ขึ้นไป และตอนนี้ครับสถานการณ์เกิดขึ้นเช่นกันนะ เกิดขึ้นเช่นกันนะ ลงปุ๊บเกิด divergence นะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ sideway up ขึ้นไป อันนี้จะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะถ้าแบบนี้จริงก็โอกาสไปได้นะครับ นะ รอดูแล้วกันนะ อดีตอาจจะไม่ ใช่ตัวกำหนดอนาคตนะครับ แต่ ปัจจุบันนะครับเป็นตัว กำหนดอนาคตนะครับ ว่าการพัฒนาหรือแผนพัฒนาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นตัวกำหนดราคานะครับ นั่นแหละว่าเราจะทนถือไปจนถึงช่วงเวลานั้นจริงหรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับ กับอีกอันหนึ่งนะที่ผมโพสต์ไว้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าใครทันถือว่าโชคดีมากๆ <laughs> แต่ก็ไม่น่าทันหรอก นะครับ เพราะว่าไม่น่าใครแบบกด sell แบบ Market Cap sell นะครับ เนี่ยตอนนี้เกิดขึ้นนะนั่นแหละก็รอดูกันอีกทีเนาะว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะทำอะไรอยู่ ถ้า XRP ลงมา 0.6 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20 บาท นะ เพื่อนๆจะทำยังไงนะ เทขายซื้อเพิ่มหรือ ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ลองพิมพ์มาคอมเมนต์กันดูนะครับ ข่าวสารวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ